สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้อีกคันหนึ่งมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2015 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ ลายไม้ push start นะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้ลดสุดๆไปเลยนะคะ 479,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 9,000 บาทค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ 18,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย body สวยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ รถปี 2015 ค่ะ 2.0G ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ สวยหรูหราดูดี น่าใช้อะไหล่หาง่ายนะคะ ต้องเป็นโตโยต้าเลยค่ะ แอร์ก็เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ